ศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพเจ้าบ้านแคเมอรูนเจออียิปต์ใครจะเข้ารอบติดตามได้ในคลิปนะครับ แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport สโบสปอร์ต3ซิงสปอร์ตและก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสวัสดีครับช่อง LSM99 Live Score นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้เราจะไปที่ฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพแคเมอรูนเจ้าภาพเจออียิปต์นะครับคู่นี้แข่งตี 2นะฮะก็กรรมการเป็นปาป้ากัสซาม่านะฮะเคยเจอมา 8 เกมนะก็เสมอ 2 นะฮะเจ้าบ้านชนะ 1 นะครับส่วนทีมเยือนชนะ 5 นะครับอียิปต์ช่วงหลังฟอร์มดีนะก็ 6 เกมหลังชนะ 4 ครับแล้วก็แพ้ 2 ครับ 2 เกมหลัง ก็ถือว่าเข้ารอบมาได้แบบหืดหน่อยนะ ต่อเวลาชนะจุดโทษมาครับเกมล่าสุดก็ต่อเวลานะชนะโมร็อกโกมานะผมว่าล้าแน่จะแคเมอรูนวันนี้ 6 เกมหลังนี่โหเสมอเกมเดียวนะที่เหลือชนะหมดนะวันนี้ถือหางแคเมอรูนเลย แคเมอรูนได้แพ้ 9 เกมหลังสุดนะอียิปต์ก็ชนะติดต่อกันมา 4 เกมนะ เจอกันมานะครับ 6 เกมหลังแคเมอรูน 2-1 นะฮะอียิปต์ 2-1 อียิปต์ 3-1 อียิปต์ 1-0 อียิปต์ 4-2 อียิปต์เสมอ 1-1 เฮ้ยช่วงหลังอียิปต์แม่งดีกว่าว่ะนะแต่แคเมอรูนถือว่าสู้ได้นะครับ โอเคดูคำตัวรายการนี้กันหน่อย ก็เป็นอะไรเนี่ยวิเศษนะ 6 ประตูแล้วก็เป็นคาโทโค่นะ 5 ประตู 2 คนนี้ยิงรวมกัน 11 ลูกนะโอ้ไม่ธรรมดาว่ะ โมเมดซาร่า 2 ประตูถือว่า เขาจับตายมันนะมันต้องลงมาล้วงลึกนะล่าสุดผมได้ดูนะอียิปต์เจอโมร็อกโกนะโอ้โหนะต้องลงมาช่วยดึงเกมนะคนตัดเกมซาร่าเนี่ยอย่างไวนะ โอเคดูราคาน้ำกันหน่อย ราคาน้ำเปิดมาก็ ลูกครึ่งครบ2นะ กดต่ำก็ได้มั้ง2ลูกกดต่ำแล้วกัน ส่วนราคา แฮนดิแคปเจ้าบ้านแคมรูนตอบปปนะปปเจ้าบ้านก็ได้ครับคิดว่าชนะได้วันนี้ อียิปต์น่าจะเหนื่อยน่าจะล้าแล้วนะผมว่าน่าจะมาถึงแค่นี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะแต่ถือว่าฟอร์มดีนะแต่ผมว่าเหนื่อยนะล้ากัน เจ้าบ้าน 2.15 ราคาไหลลื่นไหลขึ้นนะทีมเยือนไหลลงอ๋อแปลว่าถ้ามันต่อนะให้ลองอียิปต์ดีกว่านะราคามาทางทีมเยือนหน่อยนะ โอเคไปดูราคาคู่นี้กัน คู่นี้เปิดมา2ราคานะก็ ผมว่าลองก็สวยลองครึ่งลูกก็สวยนะเพราะว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะครับนะแต่ผมจะเจาะแคเมอรูนเจ้าบ้านนะครับคิดว่าเข้ารอบได้นะปกปอเท่านั้นนะฮะน่าจะอาศัยความได้เปรียบที่สดนะแล้วก็เล่นในบ้านด้วยครับวันนี้อาจจะมีกรรมการนะเพราะว่าบอลแอฟริกันก็ยังไม่มาตรฐานกรรมการนะครับเชื่อว่าแคเมอรูนนั้นเก็บชัยไปได้จัดได้เลยครับที่แคเมอรูน ส่วนคู่ที่ 2 เราจะไปที่ออสเตรเลียนะ ก็เป็นระหว่างนิวคาสเซิลเจ็ตนะ เจอบริสเบนโรเวอร์นะฮะคู่นี้แข่งบ่าย3:45นะครับ สนามแมคโดนัลด์โจนนะฮะเคยเจอกันมา 45 เกมในปี 2006 นะ ก็เสมอ 12 เจ้าบ้านชนะ 18 ทีมเยือนชนะ 15 นะครับ 6 เกมหลังบริสเบนก็ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มาดูเจ็ตเจ้าบ้านหน่อยก็ 6 เกมหลังก็ชนะเกมเดียว ฟอร์มยิ่งไม่ดีเลยนะ แพ้ 3 เสมอ 2 นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผลงานช่วงหลังก็เป็นบริสเบน 2-1 0-0 บริสเบน 2-1 บริสเบน 1-0 เฮ้ยแบนยังดีกว่าว่ะนะช่วงหลังนะเชียร์บริสเบนเนี่ยนะฟอร์มก็ดีกว่าช่วงหลังนะ ราคาเปิดมา 2 ลูกควบกดต่ำก็ได้ แต่บอลออสเตรเลียยิงเยอะนะ แต่ไม่แน่ฟอร์มไม่ดีนะ ราคาเจ้าบ้านต่อปอลองครึ่งลูกเลย ลองครึ่งของครึ่งลูกเลยนะ ขออภัยลิ้นพันกัน โอเค เจ้าบ้านก็ 2.20 ทีมเยือน 3.20 ไหลขึ้นนิดนึงนะ 3.50 ผมว่าบริสเบนว่ะ ถึงแม้ฟอร์มไม่ดีนะ แต่เจ็ตแม่งฟอร์มไม่ดีกว่านะฮะ โอเค คู่นี้เปิดมา 4 ราคา ถ้าลองปอปอได้เกือบเต็มนะ ลองครึ่งลูกแม่งเสมอได้ตังค์เลยคู่นี้ 4,000 ใส่เสียแล้วกัน 3,800 55 โอเค จะเหลือ 50,000อ่ะ จัดได้เลยนะฮะ นี่กำไรทั้งหมดวันนี้นะ เอาไปเล่นแล้วนะ <laughs> ก็จัดบริสเบนโรเวอร์นะฮะ แค่เสมอก็ได้ตังค์แล้วนะครับ ผมว่าบอลแม่งเจอกันมาช่วงหลังดีกว่า ฟอร์มช่วงหลังก็ดีกว่านะครับ วันนี้ต้องมาเยือนแค่นั้นเอง ถ้าคิดว่ายันได้ครับ จัดได้เลยบริสเบนโรเวอร์นะครับ ทีเด็ด2ตัว คู่แรกเราไปแอฟริกันเนชั่นคัพนะ ถือหางเจ้าภาพนะครับแคเมอรูนปปเท่านั้นนะครับ ผมว่าอียิปต์ต่อเวลามา 2 เกมแล้วเหนื่อยแน่ๆนะฮะ แล้วก็มีกรรมการอาจจะเข้าข้างเจ้าภาพนิดนึงนะฮะ ส่วนคู่ที่2เจ็ตฟอร์มไม่ดีนะ เจอบริสเบนโรเวอร์ฟอร์มดีกว่านิดนึงนะครับ ผลงานช่วงหลังก็บริสเบนดีกว่านะครับ เชื่อว่าถ้าวันนี้เสมอก็ได้ตังค์เลยนะครับ โอกาสออกเสมอเยอะเลยแหละ โอกาสชนะใกล้เคียงกันด้วย ที่เหลือจังหวะในเกมนะ ผมว่าเสมอว่ะคู่นี้นะ ลองเลยเลยครับบริสเบนโรเวอร์นะครับ สนใจออกตัวแบบนี้ครับ ตลอด 24 ชั่วโมงก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้ครับ ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วนะ ส่วนอยากดูบอลฟรีๆก็สามารถคลิกเข้ามาได้ครับ มีทุกคู่ทุกลีกดูฟรีๆเลยนะครับ ยังไงวันนี้รักกันชอบกันฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ